สวัสดีครับมื้อนี้สิมาแชร์เรื่องการละลายเกลือบริสุทธิ์ล้างเม็ดเรซินครับ หลังจากเรซินเฮาเป็นตะกอนเป็น ด่างเครื่องบ่ลงน้ำบ่สะอาดมีตะไคร่น้ำมีหยัง สั่งซื้อเกลือบริสุทธิ์ มา ล้าง มาฟื้นฟูเม็ดเรซิน อันนี้ซื้อเกลือบริสุทธิ์มาครับ เกลือบริสุทธิ์ มา ล้างฟูเม็ดเรซินสิมาละลาย เกลือ เพื่อไว้จะแช่ ล้างของเรซิน นี่นะครับ วิธีการขั้นตอนเบิ่งเกลือครับเกลือมันจะเป็นผงละเอียดเลยครับเกลือ เป็นละเอียดเลย เกลือบริสุทธิ์ 99% อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งเจอไว้ยังบ่ฮอด100เลยมื้อเดียวพี่น้อง นี่ครับ เกลือครับเกลือบริสุทธิ์ครับ เอามาละลายน้ำเพื่อจะฟื้นฟูเม็ดเรซินครับ เม็ดเรซินเฮา จะเป็นตะกอนไปจับเป็นก้อน เฮาก็มาเอาเกลือครับ เกลือมาละลายน้ำนี่ครับ ค่อยๆเทครับ ใส่ปั๊มวนน้ำ ละลายน้ำครับ นะครับ การละลายน้ำของเอาเกลือมาละลายน้ำไว้ฟื้นฟูเม็ดเรซินเฮา เม็ดเรซินมันมีสองประเภท มี450กับ A100 คัน A100 นี่ A100 มันสิเฮาบ่ต้องใส่โซดาไฟ คัน450เฮาต้องใส่โซดาไฟจักหน่อยหนึ่ง นะครับ เพื่อให้มันเป็นด่างอันกรด เกลือนี่มันเป็นกรดอ่อนๆนะครับการละลาย เกลือไอ้ฟื้นฟูเม็ดเรซินครับพี่น้อง สอบละบ่กี่บาทครับสอบละ200 200 300เลยครับสอบหนึ่ง เฮ็ดเองเลยครับ ก็ค่อยเฮ็ด เทใส่หลายบ่ได้ครับพี่น้อง เทใส่หลายมันบ่แตกมันนี่จับตัวเป็นก้อน เฮาสิมีถังไฟเบอร์พอถังไฟเบอร์อยู่นั่นมันสิมีเม็ดเรซินอยู่หั่นเนาะครับเนาะ แล้วการขั้นตอนการล้างการวนเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง อันนี้ผมมาละลายเกลือให้พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดใช้ระบบรีไซเคิล เกี่ยวกับพวกรีไซเคิล รีไซเคิลนี่คือเอาน้ำหมุนเวียนกลับมาใส่คือเก่า เดี๋ยวพี่น้องในตอนนี้เม็ดเรซิน อยู่ในถังพวกถัง อยู่ในถังนี่นะครับอยู่ในถังอันนี้มันเป็นตะกอนเบิดเหรอ มันล้างค่าคอนลักมันบ่ลง พวกน้ำกระด้างน้ำหยังเข้าไปในระบบหลายมันจับให้เม็ดเรซินเป็นก้อน เขาต้องใส่เกลือครับเกลือบริสุทธิ์ มา เกลือบริสุทธิ์มาล้างเม็ดเรซิน มาฟื้นฟูเม็ดเรซิน ให้สิ่งโสโครกที่มันจับตัวเป็นก้อนอยู่ในอันนั้นเม็ดเรซินให้มันออกครับพี่น้อง ตอนนี้ผมกำลังละลายอยู่ ละลายไปเรื่อยครับพี่น้อง นี่คือการละลายเกลือ ให้ใส่ปั๊มไดโวตัวหนึ่งวน แล้วก็มือ แล้วก็เอานี่กวน ท่อกวนครับพี่น้อง เกลือบ่แพงดอก เกลือถุงละ 200 กว่าบาท 200 หรือ 300 ดอก สั่งซื้อมานี่ครับ ตอนนี้ก็ค่อยๆ วนๆ ไป ผมใส่อัตราการใส่เกลือนี่ 25 ลิตร ต่อน้ำ 200 ลิตร แล้วแต่ไผจะกำหนดเอานะครับเด้อพี่น้อง แล้วแต่ไผกำหนด ก็แต่ถังผมถังใหญ่ เรซินผมประมาณจักลิตรวะ ประมาณเกือบ 100 ลิตรละมั้ง ประมาณ 100 ลิตรนี่แหละ เรซิน พร้อมอิเนิร์ตนำนะครับ ก็ค่อยคนไปครับ ให้มันละลายเลย ให้มันเป็นน้ำมันเลยครับ ให้มันเป็นน้ำมันเดียวกัน เอาแค่นะครับพี่น้อง ผมเฮ็ดงานก่อนบัดนี้